สวัสดีครับ พบกับช่อง
เกษตรEasy Family
อ่าวันนี้เราจะมาพาทุกคนมาเที่ยววัดพระธาตุผาเงานะครับผมซึ่งพระพระธาตุผาเงาเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ ผมวันนี้เรามาด้วยกันสี่ชีวิตนะครับ วัดพระธาตุผาเงานะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องชาวเชียงแสนนะครับ ด้วยใด ๆ เลยวันนี้ที่ตั้งใจมาจริง ๆ จะพาเด็กๆ แล้วก็ พี่เลี้ยงเด็กนะครับ <laughs> ขึ้นไปดูสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กเขาก็เพิ่งจะสร้างเสร็จเนาะก็ ช่วงนี้นะครับเขาจะให้ทดลองใช้นะครับ ผมก็คือเป็นช่วงทดลองงาน ซึ่งจะเปิดให้ใช้วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าข้างบนบรรยากาศข้างบนวิวจะสวยขนาดไหน แล้วก็ศิลปะของพี่น้องชาวเชียงแสนเนี่ย เป็นยังไงนะครับผมสวยงามขนาดไหนไปดูกันครับเป็นศิลปะล้านนานะครับผมไปไปกันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ลานจอดรถนะครับตรงนี้เป็นลานจอดรถที่สามนะครับผม ก็มาดูบรรยากาศ นี่นะครับ นี่เป็น อุโบสถกลางน้ำนะครับ ทางเข้าน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นฝั่งข้างหลังนะ นี่นะครับเราจะสวยงาม นี่นะครับ การขึ้นไปสกายวอล์คเขาจะมีรถ บริการนะครับ เป็นรถของทางวัดนะครับ เขาไม่อนุญาตให้
ระวัง
อ่า รถข้างนอกเข้าไปนะครับ ด้วยความชำนาญทางของ อ่าคนขับรถทางนี้เขาจะชำนาญทางกว่านะครับ ผมฉะนั้นเราก็จะต้อง ขึ้นรถไปกับรถของวัดนะครับ ผม
ใช่
นี่เราก็ดูบรรยากาศรอบๆของ นี่ไปก่อนนะครับก็เราเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถนะครับ เนี่ย รถจะจอดอยู่ทางนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่าย ตัวขึ้นไปสกายวอล์กนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ได้บัตรแล้วนะครับนี่บัตร
แล้วหมดกับป้าเก๋อ่ะ
ขึ้นรถคันนี้ไปนะครับ อ่า ไปขึ้นไป ครับ แบบนี้ ไปเข้าไปข้างในลูก
เข้าค่ะ
ครับเราไปขึ้น โอเคตอนนี้เราก็ถึงจุดลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะลงรถกันแล้วไปครับไประวังหัวลูก ไป ลงไป ครับ ไปเราก็จะเดินขึ้นไปต่อข้างบน
เฮ้ยเราเคยเดินมา
เออ นี่ ไปเราก็จะเดินขึ้นไปอีกนะครับผม ไปนำไป เราก็จะพาทุกท่านเดินขึ้นไปสกายวอล์กนะครับผม ก็พอรถ ของทางวัดมาจอดแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสกายวอล์กบรรยากาศจะเป็นยังไง ทางเดินขึ้นก็จะเป็น บรรยากาศดีๆนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นดีนะครับ ใบบัวกับใบหม่อนแล้วก็ปะเก๋ก็เดินนำหน้าไป
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอะ เหนื่อย เดินมากี่เมตร <coughs> ยี่สิบเมตรเหนื่อยแล้ว นางเมารถนะครับ <laughs> ไหนดูหน้าคนเมารถนะเอาแมสออกสิ ไหวไหม <laughs> เมารถนะครับ เราจะขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ ไปแล้ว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  นี่เป็นจุดสูงสุดแล้ว เอามาตรงนี้อีก จุดนี้ก็สี่สิบบาทนะครับ
โอ้โห เข้าฟรีไม่ต้อง
อ่าเด็กสูงไม่เกินร้อยยี่สิบเซนเข้าฟรีนะครับก็
สูงเกินทั้งสองคนเลย
แต่ว่าแต่ว่านะครับอีตัวนี้มันเกินแล้วนะครับเนี่ย
เกินมาสามสิบเซนแล้ว
เอาไปครับ เนี่ยนะครับมาถึงตรงนี้ก็ จะซื้อบัตรเข้า อ่า
เด็ก
เราไปแวะซื้อบัตรก่อนนะครับ
อีเด็กมานี่
อีเด็กวันนี้ นี่นะครับก็ได้บัตรมาสามใบนี่ สามสาม เออเราก็จะไปแล้ว
นี่นะคะเด็กสูงร้อยห้าสิบผิด
นี่นะครับ <laughs> คนนี้นะครับสิบเอ็ดขวบแต่ว่าบังเอิญสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่
ผิดด้วย ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้านะครับก็เลยต้องเสียเงินนะครับ
ผิดด้วย ผิดตรงไหน
อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ
หนึ่งร้อยบาทจากไหนนะแม่
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิวสวยๆของข้างบนเป็นไง
อ๋อจากกาฬสินธุ์ป้าดมาไกลเนาะกาฬสินธุ์
อะไร ไม่มั้ง
มาจากเมื่อแล้ว
นี่
จะไม่พอละ
ใช่
ก็มอบ
ทุกคนที่มาเราก็เขาจะมีถุงเท้าให้นะครับ
พระนาคปกให้หนึ่งองค์แล้วแม่นะ
ก็ต้องสวมทับรองเท้าก่อนนะครับผม ก่อนที่ขึ้นไปสกายวอล์กนะครับ
เป็น ความสุขความเจริญนะแม่นะ
นี่
เดินทางปลอดภัยเด้อ
นะครับต้องสวมทุกคนนะครับ
มาสวมสิเธอ
ต้อง พระจึงต้อง
ก่อน
เพื่อที่จะได้
ก่อนจะเดินเข้าสู่สกายวอล์กนะครับเราก็ไปดูวิวรอบๆก่อนนะครับ
ขึ้นในขณะนี้
ในวิวสูงสวยมาก
การที่จัดงานก็ลงพื้นที่
นะครับ นี่นะครับ ตรงที่เห็นก็จะเป็นน้ำโขงนะครับ
วันนี้ก็มี ท่านผู้ช่วยนะท่านปลัดณัฐวุฒินนทน ได้มาแอบมองเลย
เราจะไปสกายวอล์กกันแล้วนะครับ
คนละคู่แล้วก็สวมทับรองเท้าไปเลยครับ
ไป ตรงนี้ไปพาไปเลย อุ้ยอุ้ย
บรรยากาศสบายสบายนะโยมก็สบายสบายเด้
ยังไม่ทันไปไหนเลยสะดุดแล้ว เอาเอาบัตรบัตรบัตร
อ จะร่วม
ไปนำไปเลย
สร้างบารมีก็เจริญพร อันนี้แหละโยมนะ
เป็นภาพสวยๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นภาพที่หวาดเสียวหน่อยนะครับตรงสกายวอล์กนะครับข้างล่างเป็นพื้นกระจกนะครับ ไปไป
เป็นกระจกนิรภัยค่ะ
ไป ก็ เราก็จะเสียวๆหน่อยนะครับเนี่ยข้างล่างสูงมากนะครับดูนะครับ ไปนู่นเลยนะครับ ใครที่กลัวความสูงก็อาจจะน่ากลัวหน่อยนึง ไป
มาตรงนี้ทำไมพ่อ
ฮะ นี่นะครับ ข้างล่างนะครับหวาดเสียวนิดนึงนะครับนี่เป็นไงน่ากลัวไหมลูก พี่บัวเป็นไงกลัวไหม น่ากลัวไหมไม่น่ากลัว นะครับ ไอ้ นะครับไป นะครับก็จะ ใครกลัวความสูงก็จะขาสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าสูงมากนะครับ นี่คนเยอะเลยนะครับ นะครับโอ้ หวาดเสียวดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันใสนะครับด้วยด้วยความใสของกระจกนะครับ ในแล้วข้างหน้าเราก็ไปไม่ได้เราก็รอก่อน นะครับว่า ดูนะครับคนเยอะมาก นู่นจุดสิ้นสุดเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับเราจะเดินอ้อมไปนะครับ นะครับเนี่ยเนี่ยอ้อมไปทางนี้นะครับ บรรยายความรู้สึกหน่อยเป็นไงอยู่บนที่สูงๆรู้สึกเป็นไงลูก
ก็เราก็ไม่ต้องมองข้างล่างไง เรามองบนฟ้าก็รู้สึกเหมือนเดิม
อ่า มองข้างล่างเป็นไงถ้ามองข้างล่าง
ก็ วิววิว
<laughs> วิววิว เอาไป ไปนะครับ นี่
เห็นแต่สีเขียวๆเต็มเลย
เออ มันเป็น นี่นะครับ เราก็จะพาทุกท่านเดินบนสกายวอล์กก็จะสีเขียวหน่อยเพราะเป็นกระจกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์ก นะครับ นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ นี่นะครับ ทุกคนก็จะมา คนเยอะมากนะครับ โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสกายวอล์กนะครับผม มาคนมากลัวความสูงก็ มาทดสอบความกล้าได้นะครับแต่ว่ามันสูงมากนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศมีบรรยากาศทั่วไปเลยนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าเดินโดยการก้มมองข้างล่างก็จะหวาดเสียวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เพราะว่า มีโอกาสขาสั่นได้นะครับนี่นะครับสูงมากนะครับ ครับนี่ แล้วก็เดินทางกลับนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ออกจากพระธาตุผาเงาเดี๋ยวเราจะไปสามเหลี่ยมทองคำกันนะครับ อ่ะไปเดินไปเดินไปไปหมอนเดินไป ไปหมอนเป็นไงบ้างลูกไปหมอนไปหมอนหันมาคุยหน่อยถามหน่อยเป็นไง ร้อนกลัวไหม มองไปข้างล่างแล้วเป็นยังไงลูกเสียวไหมหวาดเสียวไหม โอ้ไปเดินไป เออคือใบหม่อนไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับรู้สึกอย่างเดียวคือร้อนนะครับ <laughs> ไม่ได้กลัว เอ่อความสูงนะครับ อ่าพอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ คืนถุงเท้าเขานะครับ อ้าวถอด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  เราก็ลงมาสู่ข้างล่างโดยสวัสดิภาพนะครับผมก็แต่ละนางก็เติมพลังด้วยไอติมอะไรนะเออไม่บอกยี่ห้อดีกว่าเราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะครับผม อ่าป้ายต่อไปเลยไปไหนกัน
ไป
ไปสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำนะครับจากนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับจากวัดธาตุผาเงาไปสามเหลี่ยมทองคำก็ไม่ไกลเดี๋ยวเราไปสามเหลี่ยมทองคำกันครับผมป้ายเดี๋ยวพาไปดูวิวสามเหลี่ยมทองคำกันครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็มาถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วนะครับเป็นจุดที่สองที่เราจะมาวันนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับว่าสามเหลี่ยมทองคำเป็นยังไงนะครับผมไปไปดูกันเลยไป
สามเหลี่ยมทองคำ
ไป
นี่ครับตอนนี้เรามาถึงที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับนี่ สามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่นะครับเป็น ก็จะเป็นจุดที่บรรจบกันของแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับสามเหลี่ยมทองคำ อ่า ก็ ฝั่งทางนู้นนะครับเป็นพม่านะครับ อ่าส่วนทางทางนี้เป็นลาวนะครับส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็น ประเทศไทยนะครับนี่นะครับ
เราก็มาถึงสามเหลี่ยม
ก็ริมฝั่งของไทยก็จะมีตลาด ตลาด โอเคครับเราก็ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็จบไปสำหรับทริปนี้นะครับผมก็คือทริปไปเที่ยวสกายวอล์กที่พระธาตุผาเงานะครับแล้วก็ตามต่อด้วยไปที่ อ่า อะไรนะสามเหลี่ยมทองคำนะครับผมก็กลับมาโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็สำหรับถ้าใครที่อยากไปเที่ยวนะครับผมถ้ามาเชียงของนะครับมาแวะเที่ยวเชียงของแล้วตื่นเช้ามาอยากไปเที่ยวพระธาตุผาเงาก็ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสี่สิบกว่ากิโลนะครับ แล้วก็จากพระธาตุผาเงาไปที่สามเหลี่ยมทองคำอีกประมาณสิบกว่ากิโลนะครับผม ก็ยังไงซะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้ขอความกรุณากดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเผื่อคลิปหน้าผมจะพาพวกท่านไปเที่ยวอีกเพื่อท่านจะได้ไม่ตกขบวนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ